เวฟ125เอสหัวเถิกนะครับ เครื่อง54ขบวนโปรหมกกองนะครับ ชุดสีมีตำหนิตรงนี้นะครับ เรือนไม้ไฟเกียร์ขึ้นนะครับ ความเร็วไม่ขึ้น เดินเบานิ่งๆนะครับ เครื่องดีนะครับ คลัตช์มือนะ เล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินนะครับ โอนได้ต่อได้ปกติ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี